หมอแตะไม่ได้แตะไม่ได้แซะไม่ได้ฟาดและไม่ได้เกาะกระแสเขาเพื่อจะขายของตัวเอง อยากให้เขาทำทุกอย่างให้มันถูกต้องและดีเพื่อที่จะไม่มีใครต้องสูญเสียและไม่มีตาบาปอะไรในใจใครแค่นั้นถ้าทัวร์ยังจะลงหมอมึงลงมาเลยค่ะกูพร้อม ตอนนี้สิ่งที่เป็นประเด็นของพิมรี่พายเนี่ยคือจริงๆต้องออกตัวก่อนว่าหมอเป็น FC น้องนะคะหมอคิดว่าพิมรี่พายเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็เก่งมาก แล้วก็หมอก็ F ของเขาประจำอ่ะถ้าใครเห็นจะรู้ว่าแบบหมอก็เป็นเพื่อนรักเพื่อนชั่วเพื่อนทุนหัวเพื่อนฉันของเขาเหมือนกันอ่ะก็ไป F ของเขาเหมือนกันพิมรี่พายขายทุกอย่าง แต่ ชอบส่วนชอบเหตุผลส่วนเหตุผลส่วนความถูกต้องส่วนความถูกต้องอันนี้หมอก็ต้องขอพูดแบบตรงๆอะนะคะ มันแยกออกเป็น2ประเด็นประเด็นแรกก็คือเรื่องของหมอปลอม ประเด็นที่2ก็คือเรื่องของฟิลเลอร์ที่มันราคาถูกเกินจริง การที่บอกว่าหมอฟังที่เขาสัมภาษณ์ที่เขาไลฟ์ที่ไทยรัฐลงว่าพิมรี่พายบอกว่าเขาถูกหลอกเหมือนกันเขาอะไรเหมือนกันหมอก็อยากจะถามเหมือนกันอันนี้คือคำถามว่าคุณไม่ส่งประกันสังคมเหรอ คุณบอกว่าเขาใส่แมสมาแล้วหน้าเหมือนมากคุณไม่ double check เหรอคืออยากจะฝากถึงคุณพิมรี่พายเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของ professional คุณควรที่จะให้ professional มาเขาเรียกว่า มา manage อะค่ะข้อที่2คือ อันนั้นอะคือเขา specialist ทางด้านแม่ค้าออนไลน์แต่ว่าทางการแพทย์เองมันต้องมีความ professional ถ้าเขาคิดจะเปิดคลินิกหรือเขาคิดจะมาเอาดีทางด้านนี้เขาต้องมีที่ปรึกษาทางการแพทย์คือหมอยินดีมากเลยนะคะถ้าคุณพิมรี่พายจะโทรมาและปรึกษาหมอว่าทำยังไงให้มันถูกต้อง1 2 3 4เพราะว่าหมอเปิดคลินิกมา16ปีนี้เข้าที่ปีที่16 KKC มี10กว่าสาขาปีนี้ปีที่16แล้วคุณพ่อหมอเป็นหมอเปิดคลินิกมา40ปีดังนั้นหมอเข้าใจทางการแพทย์อย่างมากว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงการที่จะเอาหมอคนนึงมาเอาแค่ใบประกอบมาซีล็อกเอกสารเดี๋ยวนี้มันทำปลอมได้ยันไอเนี่ยใบฉีดวัคซีนอะ ฉะนั้นเนี่ยมันดูแค่นี้ไม่ได้ค่ะมันนับเป็นตัวเงินไม่ได้แต่หมอเชื่อเลยสนิทใจเลยว่า1คุณพิมรี่พายไม่ได้ตั้งใจ2คุณพิมรี่พายมีสปิริตพอที่จะรับผิดชอบ และเป็นโชคดีของคุณพิมรี่พายน่าจะทำบุญเยอะจริงๆจริงๆหมอเป็น FC เขาจริงๆคือน่าจะทำบุญมาเยอะเลยทำให้ไม่เกิดเคสเหตุการณ์อะไร ในกับเคสที่หมอคนนี้ไปจิ้มหน้าคนไข้เท่าไหร่แล้วไม่รู้ที่ผ่านไปข้อแรกเลยนะคะอันนี้เป็นความโชคดีที่คุณพิมรี่พายช่วยเหลือคนและทำบุญ ฉะนั้นเนี่ยมันเลยไม่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น แต่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมา มันจะผิดทั้งเจ้าของสถานพยาบาล มันจะผิดทั้งคนที่ทำ แล้วมันจะเยียวยาอย่างไง สมมุติว่ามันถึงแก่พิการกลับมาไม่ได้ หน้าเสียโฉม เสียชีวิตหรือใดๆ ถูกไหมคะ
ค่ะ
อันนี้คือประเด็นแรก คือประเด็นของหมอปลอมนะคะ อันที่สองเรื่องของฟิลเลอร์
ค่ะ
ถ้าคุณจะบอกว่าคุณสั่ง volume หมอว่า volume หมอไม่แพ้พิมรี่พาย ฉะนั้นเนี่ยหมอยังไม่ได้ราคาที่หมอยังไม่ได้ราคาทุนเลยกับราคาที่เขาขาย
อืม
เช่น อย่างเขาขายเนี่ยโบเท่าที่หมอรู้มาเห็นลูกเพจเห็น FC ส่งมาบอกว่าโบท็อก100 U fat 20 cc meso fat 20 cc ฟิลเลอร์2หลอด2 cc 5,000 บาท ถ้าเป็นของแท้ทั้งหมด ถูกอย.ทั้งหมด หมอของขวัญขอรับซื้อเลยค่ะแสนแสนคอร์สไม่ต้องขายใคร และไม่เอาหมอของคุณมาฉีดนะ หมอขอของอย่างเดียว เพราะหมอจะเอามาใช้ในคลินิก ถ้ามันถูกอย.ถ้ามันได้มาตรฐาน การขนส่งมาโดยเฉพาะโบท็อกค่ะ การขนส่งโบท็อกเนี่ยเหมือนวัคซีน การขนส่งมันต้อง freeze มา เพราะโบท็อกคือ botulinum toxin มันคือสิ่งที่ ตายง่ายมาก สลายง่ายมาก ถ้าส่งขนส่งมาไม่ถูกต้อง มันอาจจะเสียแล้วตายแล้วกลายเป็นฉีดของตาย ฉีดสารพิษเข้าสู่ร่างกายด้วยซ้ำ ดังนั้นหมอไม่รู้หรอกว่าเขาใช้ฟิลเลอร์อะไร ตามที่ได้ยินมาจากในข่าวที่เขาไลฟ์นะคะ ว่าเขาซื้อจากเอเจนซี่ แค่นี้ก็ผิดกฎหมายแล้วค่ะ ข้อแรกคือสมมุติโบท็อกอันเดียวกันหรือฟิลเลอร์ตัวเดียวกันเลย สมมุติ Restylane อะเราพูดได้เพราะว่าเขาออกแถลงการณ์ Restylane สมมุติ Restylane เหมือนกันเลยนะคะ แต่ไม่ได้ซื้อตรงต่อบริษัท Allergan ไม่ได้ซื้อตรงต่อบริษัทแม่ แต่ว่า Restylane ของจริงนะ ไปหิ้วมาจากต่างประเทศเข้ามา เลขที่นะจดแจ้งเลขที่นำเข้าผิด ก็คือยังผิดอย.เลย อันนี้เราพูดถึง Restylane ของจริงก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นของจริงหมอก็ไม่เชื่อว่าราคานี้ขายได้
อืม
ฟิลเลอร์อะไร โบท็อกอะไร meso fat อะไร มันเป็นคำที่แบบฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์แปลว่าตัว fill เหมือน teacher คือคนสอน ฟิลเลอร์คือตัว fill คุณเอาอะไรมา fill นั่นเรียกฟิลเลอร์หมด แต่หมอบอกแล้วไง ค่าฉีด 5,000 ค่าขูด ค่าแก้ 200,000 ก็มีมาแล้วนะ แล้วไม่ได้แก้แล้วกลับมาได้เหมือนเดิมด้วยนะ
อืม ค่ะ
ทำไมคุณไปประหยัดกับอะไรที่ฉีดเข้าหน้าคุณนะ แล้วคุณซื้อรถซื้อบ้านซื้อนาฬิกา ซื้อเพชรซื้ออะไรซื้อเสื้อผ้าแพงๆได้ แต่อะไรที่มันเข้าร่างกายอะ คุณกลับหาหันที่ราคาอย่างเดียว หมองงในงง FC พิมรี่พายไม่ต้องมาทัวร์ลงหมอ หมอพร้อมเลยพิมรี่พายยกหูหาทีเดียว หมอพร้อมที่จะให้คำปรึกษาทั้งหมดเลย ว่าประสบการณ์ 16 ปีที่เปิดคลินิกมาคุณต้องทำ1 2 3 4 ให้มันเป๊ะและให้มันถูกต้อง
ค่ะ
และให้มันปลอดภัย ไม่ใช่กับเพราะอะไร กับลูกค้าของคุณนะหมอเป็นห่วง และเป็นห่วงพิมรี่พายด้วย ว่าถ้าวันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นที่คุณ ถ้าคุณเห็นคนแบบ เขาเรียกว่าเสียรูปเสียโฉมอะไรไปตลอดกาล แล้วคุณเยียวยาไม่ได้ คนดีๆแบบคุณพิมรี่พายจะเสียใจไปตลอดชีวิต หมอพูดเลย
อืม
อันนี้เตือนไว้เป็นหมอดูทำนายเลยว่า
แต่
ถ้าคุณทำแบบนี้ แล้วมันเกิดแบบปากเบี้ยว ฉีกเข้าเส้นเลือดตาบอดใดๆ คุณจะเสียใจไปตลอดชีวิตถึงแม้คุณจะเยียวยาเขา50 ล้านก็ตาม แต่เมื่อหมอแตะคนที่คุณรักคือพิมรี่พาย ทัวร์มาลงหมอ ปัญหาอยู่ที่หมอหรือปัญหาอยู่ที่คุณ หมอแตะไม่ได้แตะไม่ได้แซะไม่ได้ฟาด และไม่ได้เกาะกระแสเขาเพื่อจะขายของตัวเอง อยากให้เขาทำทุกอย่างให้มันถูกต้องและดี เพื่อที่จะไม่มีใครต้องสูญเสีย และไม่มีตาบาปอะไรในใจใคร แค่นั้น ถ้าทัวร์ยังจะลงหมอ มึงลงมาเลยค่ะ กูพร้อม